สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ ร่วมกับบริษัทร่วมมือร่วมใจจำกัด สวัสดีค่ะพบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมรายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคมและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ขึ้นชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ใช่ว่าจะเชื่อถือได้ทุกคน อย่างรายนี้ไร้จรรยาบรรณเที่ยวแชทลวงนักเรียนนักศึกษาจนมีความสนิทสนมแล้วหลอกล่อให้ถ่ายรูปโชว์วิวแลกเงินจากนั้นนำไปขู่แบล็กเมลเพื่อหวังร่วมหลับนอนก่อเหตุซ้ำๆมาแล้วมากกว่า10 ราย เจ้าของร้านดอกไม้หลายรายย่านเมืองมหาชัยตกเป็นเหยื่อถูกมิจฉาชีพแฝงเป็นลูกค้าเข้ามาสั่งดอกไม้จำนวนมากและต้องการใช้แบบเร่งด่วนจนเจ้าของร้านต้องวิ่งวุ่นที่แท้เป็นกลลวงลูกค้าแสบได้จังหวะคว้าเอาโทรศัพท์มือถือราคาแพงหนีหายไปพร้อมกัน เตือนกันแล้วเตือนกันอีกก็ยังไม่วายเกิดเหยื่อรายใหม่ๆที่ชอบสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทางอินเทอร์เน็ตเพราะเห็นว่ามีราคาถูกแต่พอรับของที่ส่งมาทางไปรษณีย์
ความยาวมันหลายอย่างนะความยาวของขบวนรถความเร็ว
เอาผิดกับผู้ขายได้หรือไม่ติดตามได้ในเรื่องนี้ประมาณว่าการทำความดีไม่ต้องคอยใครที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของเราเมื่อได้กระทำแล้วผลดีย่อมเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนดังคำพ่อสอนค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณนัก300
สำหรับ
เมตร
จุดตัดทางรถไฟทั่วประ
ผู้อื่นไม่สำคัญและไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเป็นห่วงหรือต้องรอคอยเขาด้วยเมื่อได้ลงมือลงแรงกระทำแล้วถึงแม้จะมีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตามผลดีจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน การทำความดีเนี่ยผมถือว่าเขาครอบคลุมไปเกือบทุกอย่างจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ความสุจริตนะการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งมองคนอื่นมากกว่ามองตัวเองเนี่ยอันนี้ถือเป็นการทำความดีเพราะในชีวิตที่ผมทำราชการมาเนี่ยผมไม่ค่อยมองตัวเองนะผมมองว่าจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ไงจะช่วยองค์กรตัวเองได้ยังไง จะช่วยพนักงานเพื่อนร่วมงานได้ยังไงให้ได้มีอนาคตอ่ะ ผมชอบตรงเนี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าความดีเนี่ยคุ้มครองเราได้คนเราเกิดมาเนี่ยมันไม่ยาวหรอก แต่การที่จะเลือกทำดีทำชั่วเนี่ยมันเลือกได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองคิดดูแล้วหาทาง ชีวิตประจำวันเนี่ย ผมว่า จะรุ่งเรือง ดีผมว่าสำคัญ นะคนเราจะดีจะชั่วเนี่ยเลือกได้แต่ความดีผมว่ามันยาก นะมันยากแต่ว่า มันยากเกินไปสำหรับคนไทยที่จะทำถวายท่านนะ
การทำความรู้จักหรือสานสัมพันธ์กับใครที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนผ่านทาง Facebook ต้องพึงระวังให้ดีนะคะ แม้ว่าบุคคลนั้นจะมีประวัติดี ฐานะดี หน้าตาดี หรือแม้กระทั่งเป็นอาชีพครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถือ ก็ยังไม่วายตกเป็นข่าวถูกหลอกลวงในที่สุดค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในช่วงโชเล่ค่ะ
อาชีพครูบาอาจารย์ถือเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติมีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือและอาชีพนี้เมื่อเป็นแล้วต้องเป็นตลอด 24 ชั่วโมงเพราะหากวันใดครูอาจารย์ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วมีลูกศิษย์พบเห็นเข้าก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและเสื่อมศรัทธาได้นะครับ อาจารย์สอนวิชาภาษาจีนของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยารายนี้ เอาเวลาว่างและวันว่างจากการสอนใช้แอปพลิเคชันสำหรับแชทในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนค้นหาหญิงสาวที่เป็นนักเรียนและนักศึกษาเพื่อพูดคุยทำความรู้จักกันและนักศึกษาสาวราย คุยรายล่าสุดที่กำลังเข้ามาติดกับดัก พอทั้งสองได้เริ่มคุยกันจนฝ่ายหญิงให้ความไว้ใจในระดับหนึ่งฝ่ายชายก็เริ่มขอแลกเปลี่ยน ID Line และเบอร์โทรศัพท์ ต่อกันได้สะดวกขึ้น หลังมีความสนิทสนมวางใจกันมากขึ้นฝ่ายชายจึงหลอกล่อให้นักศึกษาสาวส่งรูปไปให้ดูจากรูปในอริยบทปกติในช่วงแรกต่อมาค่อยๆตะล่อมขอให้ถ่ายรูปที่ดูแล้วเซ็กซี่หน่อย จนที่สุดก็หนักข้อขึ้นไปถึงขั้นให้โชว์ว่าวิวโดยเสนอเงินตอบแทนให้เป็นข้อแลกเปลี่ยน เมื่ออาจารย์คนนี้เอาเงินมาเป็นตัวล่อและนักศึกษาก็ตกหลุมพรางจนได้แต่ ถ้าจะไม่โอนเงินไปให้แถมยังขู่ว่าจะเอารูปทั้งหมดที่เคยส่งมาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือลงในเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษาที่นักศึกษาสาวเรียนอยู่ทำให้เธอเกิดความหวาดกลัว
ฮัลโหลค่ะ หนูว่ามันโป๊ไปอะค่ะ เงินก็ยังไม่โอนมาให้ ตามที่สัญญาไว้เลยอะ
แต่ถ้าเธอไม่ส่งมา ก็จะเอารูปทั้งหมดอะลง Facebook นะ
อย่านะคะ อย่าทำอย่างนั้น
งั้นเอางี้ ไม่ต้องส่งรูปมาก็ได้ทำอย่างอื่นแทนละกัน ไม่งั้นเงินก็ไม่ได้
แล้วจะให้ทำยังไงอะคะ
เอางี้ละกัน เดี๋ยวเย็นๆนะ พี่ไปรับที่หอนะ ถ้าตามที่บอกก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเย็นเจอกันนะจ๊ะ
ด้วยความกลัวที่จะถูกนำภาพถ่ายวิวมาแบล็กเมล์นำไปเผยแพร่ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนักศึกษาสาวเลยยินยอมที่จะไปกับอาจารย์คนนี้และสุดท้ายเธอก็ถูกหลอกพาไปร่วมหลับนอนด้วย ไม่น่าเชื่อครับเพราะจากการก่อเหตุซ้ำๆกับนักเรียนและนักศึกษามากกว่า10 รายจนมีผู้ตกเป็นเหยื่อทนไม่ไหวกับพฤติการดังกล่าว โร่แจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์แสบภัยสังคมรายนี้ก็ถูกจับตัวได้ในที่สุด นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่น้องๆนักศึกษาและพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนต้องระมัดระวังดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์จะได้ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆอีกครับ
โดนกันไปหลายร้านเชียวนะคะสำหรับร้านขายดอกไม้ย่านมหาชัย ที่เจอเข้ากับมิจฉาชีพสุดแสบทำทีเป็นลูกค้าสั่งดอกไม้ที่ร้านขายดอกไม้ ขณะที่แม่ค้ากำลังง่วนกับการจัดออเดอร์ที่สั่งเยอะสั่งด่วน เผลอแป๊บเดียว มือถือถูกเชิดหาย ติดมือไปกับมิจฉาชีพสุดแสบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามกันในช่วงตามเลยค่ะ
ช่วงตามแล่วันนี้ค่ะเรามากันที่จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ร้านดอกไม้แห่งนี้ได้ถูกมิจฉาชีพเข้ามาในคราบของลูกค้าทำทีสั่งดอกไม้จำนวนมาก ขณะที่เจ้าของร้านอยู่ในร้านเพียงคนเดียว เจ้าของร้านเร่งรีบจัดดอกไม้ให้กับลูกค้ามิจฉาชีพจนลืมระมัดระวังทรัพย์สิน ขณะที่มิจฉาชีพอาศัยจังหวะนี้แกล้งโทรศัพท์ให้ลูกน้องมารับดอกไม้ แต่เหมือนลูกน้องมองไม่เห็นร้าน จึงขอออกไปยืนรอหน้าร้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปมิจฉาชีพก็หายตัวไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือของเจ้าของร้านเสียแล้วค่ะ นอกจากเจ้าของร้านดอกไม้แห่งนี้จะถูกมิจฉาชีพฉกโทรศัพท์มือถือไปแล้ว ก็ยังมีผู้ประกอบการอื่นๆอีกหลายรายในจังหวัดสมุทรสาคร ถูกมิจฉาชีพออกอาละวาดเช่นกัน เราไปฟังเสียงจากเจ้าของร้านกิฟต์ฟลาเวอร์และร้านค้าอื่นๆที่อยู่ในย่านนี้กันค่ะ
มีผู้หญิงตัวสูงใหญ่เลยค่ะ บอกว่ามาเป็นลูกค้าจะซื้อดอกไม้นะ เอาดอกไม้สด 1,500 1,500 แล้วก็ 1,500 ก็ดำเนินการจัด แล้วก็ดอกไม้ที่มีตู้ก็คือไม่เอา พอจัดอยู่ตรงนี้ก็คือเราไม่เดิน พอไม่เดินปุ๊บเขาก็ทำทีเป็นสั่งน้ำงั้นสั่งน้ำหน่อยมีเท่าไหร่ให้หมด กิ๊บไม่เดินแต่กิ๊บใช้โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะโทรหาเจ้าของร้านน้ำในขณะที่เขาออกไปข้างนอกแล้วกิ๊บอยู่คนเดียวนะคะ ก็โทรไปบอกว่าเอ้ยพี่รีบมานะ เพราะว่าเขาสั่งน้ำเยอะมากเลย คือกิ๊บทำไม่ไหวแล้วกิ๊บก็ดูดอกไม้อยู่ด้วยพอเขาเห็นว่ามีคนจะรีบมาแล้ว ก็เปลี่ยนประเด็นไปเป็นดอกไม้แห้งแทน เขาก็เดินถือโทรศัพท์คุยไปเรื่อยจนถึงหน้าร้าน เราก็ยังทำอยู่ ก็มองค่ะว่าเขายังยืนอยู่หน้าร้าน พอก้มทำสักพักเงยหน้ามาคือไม่อยู่แล้ว ในขณะที่เราก็จัดดอกไม้ต่ออีก2 ชั่วโมง แล้วก็หาโทรศัพท์ เพื่อที่จะใช้โทรศัพท์เนี่ยเวลาเราทำงานเสร็จก็จะใช้โทรศัพท์พอหาโทรศัพท์ไม่เจอก็มานั่งดูในถังขยะ คือไม่มีคิดว่าตัวเองทำตกหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ พอไม่มีปุ๊บก็โทรเข้าพยายามขอมือถือคนอื่นโทรเข้าปิดเครื่องก็คือ อันนั้นก็คือทราบแน่แล้วว่าเป็นคนร้าย เพราะว่าไม่กลับมาอีกเลย แล้วก็ทิ้งเวลานานเกินไปอะค่ะในการก่อเหตุ
เขาอยากจะได้ของเนี่ยคือเราก็ต้องรีบทำให้เขาไงคะ ใช่ไหม รีบทำ แล้วเราบางทีเราก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทันได้ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่กิ๊บเนี่ยเขาเพิ่งโดนเพราะว่าเขาเพิ่งมาเปิดร้านที่หลังพวกเราไงคะ เมื่อก่อนนี้เราก็เคยโดนกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอหลังคลิปอะค่ะ มีเหตุการณ์ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง มาชะโงกมองแฟนกำลังนอนอยู่ แล้วก็ เขาทำท่าชะโงกมองเฉยๆ แล้วก็เดินลงมาจากร้านจากข้างบนชั้นสอง แล้วก็ลงมาเห็นเขาพอดี ถามว่าจะรับอะไรคะเขาบอกจะสั่งพวงหรีด สองพวง พวงละ1,500กำลังทำอยู่แล้วแฟนเห็นผู้ชายคนเนี้ย เขาก็เดินไปที่กระจกที่อยู่ในร้านเนี่ยค่ะ พอเดินกระจกเสร็จแล้วเขาก็ ถือโทรศัพท์วิ่งออกไปเลย เราก็ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้เขาจะขโมยโทรศัพท์ แต่พอแฟนถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนเท่านั้นแหละ บอกว่าคนนั้นคงเอาไปแล้วตามไม่ทัน
ก็คือเราก็ต้องระวังเพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่า เรามีลูกน้องเยอะแล้วเราก็ ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยพอคนมาสั่งของปุ๊บเนี่ยเราจะยุ่งอยู่กับงานตอนนี้เราจะต้องมีคนเนี่ยคอยต้อนรับลูกค้า
หรือว่าเขาจะมาขโมยทรัพย์สินในร้านเราแต่ว่าเราควรระวังว่าควรจะแบบว่า ถ้าเราไม่คุ้นหน้าเราบอกถ้านั่งรอต้องเก็บเงินเลยอะไรไปทำนองนั้นในรูปแบบนี้มันต้องทำแบบนี้ตลอดแหละว่าขอเก็บเงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
รายเนี้ยเข้ามาในร้านก็ทำทีออกบายว่ามาสั่งดอกไม้เพื่อเอาไปงานพอเจ้าของก็มัวจัดดอกไม้ให้อะไรให้แล้วก็ พอเจ้าของเผลอก็หยิบฉวยทรัพย์สินรายนี้ก็เอาโทรศัพท์ไปขอความกรุณาให้ประชาชนช่วยระมัดระวังตัวเองด้วยเพราะว่าตำรวจเราเนี่ย กำลังเนี่ยยังเก่งยังสายตรวจเนี่ยก็แค่ขี่รถผ่านแต่ไอพฤติกรรมของรายเนี่ยไอคนร้ายมันเข้าไปในร้านเนี่ยแล้วไปใช้อุบายหลอกลวงเนี่ยตำรวจเราไม่มีปัญญารู้หรอกว่า คนร้ายเนี่ยไปถูกจับอยู่ที่เขตอำเภอสามพราน คดีเดียวกันเลยก็ไปใช้อุบายหลอกลวงเขาอย่างเงี้ยทางเราก็ออกหมายจับแล้วแล้วก็คงขั้นตอนต่อไปเราก็อายัดตัว
เรื่องนี้ประมาณว่า
โอ้มาแล้วสมาร์ทโฟนในฝัน สตีฟ จ็อบส์ส่งมาให้ถึงมือเลยโอ้โหสุดยอดเลยบวชตาสนหน่อยดีกว่า เฮ้ย
เอาพี่ยงมาดิพี่
ตาสนอารมณ์ศิลปินแต่เช้าเลยนะแหม
โอ้โห ว่าแต่เขาอารมณ์ศิลปินที่ตัวเองหน้าบานเป็นกะละมังมาเลยนะพ่อคุณ
พอดีถู
ว่าแต่ถูกหวยเหรอเนี่ย
กลอตเตอรี่3 ใบ เฮ้ย
แบ่งด้วย
ผุดเล่น
เอาเหรอ
นี่ฉันไปสั่งนี่มาเว้ย iPhone 6 รู้จักเปล่า
แหม เดี๋ยวสั่นดูก่อน ไฮโซทำเป็นทำใช้สมาร์ทโฟนแหมค่าเทอมลูกยังไม่จ่ายเลยพ่อคุณ
นี่ไปสั่งจากทาง Facebook ไม่งั้นไม่ได้ของเร็วอย่างนี้หรอก
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ว่าแต่ทำไม ร้านโทรศัพท์เยอะแยะทำไมไม่ไปซื้อล่ะ
เป็นใครไปโง่ไปซื้อ
ไม่ เคยเห็นเลยไงข่าวที่มันซื้อของที่แบบทาง Facebook แล้วไม่ได้ของอะได้ของปลอมมาเนี่ย
ปากเสียปากเสีย
ถ้าได้ของปลอมมาเนี่ยฉันจะหัวเราะพี่เลย
ปากไม่ดีนะแกเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าโธ่
เอาสิอย่ามาเถียง
อย่ามาดูถูกเขาระดับนี้แล้ว
แหมสั่งซื้อทาง Facebook
จึ๊ก โธ่นี
โอ้โห่ใช้สมาร์ทโฟนก็ด้วย
เวิร์บ แฟบเอาแฟบแฟบแฟ
อุ้ยหอมมาอย่างดีเฮ้ยหอมมาอย่างดี
บแฟบแฟบ
เอาโอ้พี่ต้องลุ้นนะพี่ต้องลุ้นพี่ต้องลุ้นเองพี่ต้อ้งลุ้นเอง
โอ
อุ้ยหอมมาดีเลย
เฮ้ย นี่มันอะไรวะ อะไรเนี่ย
โอ้
มันโนเกียได้ไงอ่ะ
ตายตายปาดสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ตายตาย บุ้ยเวอร์ชันหน้าจอแตกด้วย
ปวดหัว ปวดหัว ไม่ไหวเว้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เมียด่าแน่เลย
เอางี้เดี๋ยวดูดิมีอะไร
โอ้
มีคนส่งมีอะไรโอ้ยมีที่อยู่เรียบร้อย
มี
มันจะได้ตามถูกมันจะได้ตามถูกแต่เดี๋ยวนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าปรึกษา
ผมไม่ไหวแล้ว
อัจฉริยะทางกฎหมายอาจารย์ประมาณ
ฮะ จะประมาณเหรอ
ใช่ มันจะเอาเดี๋ยว
conference เดี๋ยวนี้
นะ อาจารย์อยู่ไหน
อ้าวมาแล้ว เดี๋ยวเราสักครู่เราสักครู่เราสักครู่
นั่นไงอาจารย์มาแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีตาโยกว่าไงโยกมีอะไรเหรอ
ฟ้อง
อาจารย์ครับมีเรื่องเลยครับอาจารย์ ผมอยากได้ iPhone 6 ทีเนี้ย ผมก็ไปดูตามร้านมันขายตั้ง 25,500 ใน Facebook อ่ะมันขายแค่ 20,000 ถ้วนอาจารย์แล้วใครจะไม่เอาผมก็ไปสั่งมาดิอาจารย์มันก็ส่งมาเร็วนะอาจารย์พอส่งมาจากหาดใหญ่โอ้โหมาเปิดดูกับตาสนนี่ดูสิมันกลายเป็นอย่างนี้อาจารย์จะทำยังไงแย่เลยอาจารย์ แล้วเนี่ยผมจะเอาผิดกับมันได้ยังไงอาจารย์เนี่ยผมไม่ไหวอาจารย์เมียผมด่าตายเลย
เอ้ยโยงเอ้ยถูกต้มเขาแล้ว เอาอย่างนี้ละกันถ้าแบบนี้เนี่ยภาษากฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าฉ้อโกงหลอกลวงเพราะอะไรรู้ไหมคือหลอกลวงว่ามี iPhone 5 iPhone 6 ขายในราคาเท่านี้เท่านี้เสร็จพอเรา สั่งซื้อไปโอนเงินไปเนี่ยให้เรียบร้อย ส่งมาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะเป็นยี่ห้ออะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้หรืออาจจะส่งมาเป็นหินหรืออาจจะส่งมาเป็นของเน่าของ มันมีเจตนาหลอกลวงมาแต่ต้นแล้ว คือในการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงแหละเพื่อจะหลอกเอาเงินเรานี่แหละเอาเงินแล้วก็ประเภทลงใน Facebook เนี่ยมันก็เป็นการหลอกคนทั่วๆไปเลยนะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฉ้อโกงประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราแค่สืบหาได้ก่อนว่าไอ้ Facebook คนเนี้ยไอ้ของคนเนี้ย มันเป็นใครต้นตอมันเป็นใครยังไงแบบไหนอาจจะให้ ตำรวจที่เขาดูในเรื่องพวก ICT อะไรพวกเนี้ย เขาไป สืบ หาต้นตอว่า ไอ้เว็บไซต์อันเนี้ยที่มันทำการหลอกลวงประชาชนเนี่ย มันอยู่ที่ไหน แล้วมันเป็นของใคร แล้วใครเป็นผู้ดำเนินการเพราะพวกนี้เป็นขบวนการนะ ตะโยง พวกนี้เป็นขบวนการเนี่ยมันหลอกต้มตุ๋นคนเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยทั่วประเทศเผลอๆประเทศใกล้เคียงก็ยัง หลอกลวงได้อีกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดน ใช่ไหมครับมันเข้าไปใน Facebook เข้าไปในโซเชียลมีเดีย นะครับเพราะฉะนั้น ต้องฟันธงเลยว่าตอนเนี้ยถูกหลอกลวงแล้วแหละถูกฉ้อโกงแล้วแหละแล้วไอ้คนที่หลอกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเพราะมันประกาศต่อสาธารณะทั่วไป พี่ว่า ฝนไปแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดีกับไอ้เว็บไซต์อันเนี้ย ไอ้เฟซบุ๊กของคนเนี้ยว่ามันเป็นใครให้เขาสืบหาว่าของใครอย่างไรต่างเพื่อหาตัวอาชญากรต่อไป นะเอากันแล้วกัน สังคมมันจะได้ดีขึ้นหน่อย
อ่ะโอ้โหแจ่มแจ้งเลยคราวนี้
อืม
ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ครับ
นั่นเนี่ย
อืม
ไปเลยไปทำตามที่อาจารย์บอกว่าแต่ละเครื่องเก่าไปไหนอ่ะ
อืม ขายไปแล้วอะดิขายกินไปแล้วอะทำไงอะ
อ้าว โอ้ยหน้าจอแตกนี่เราไปก่อน
อืมอร่อยไหมเนี่ย แย่เลยเนี่ยทำไงวะเนี่ย
คราวหน้าคราวหลังเนี่ยจำเอาไว้เลยนะ
ชีวิต
ซื้อของทางเน็ตเนี่ย
อ๋อ
ระวัง
อืม
ระวัง ไปตามเลยไปตามอาจารย์เลย
ปวดหัวจริงเลย
เล่ห์และกลโกงต่างๆที่มิจฉาชีพใช้นำมาหลอกลวงเราส่วนใหญ่อาศัยความโลภของคน ซะก่อนค่ะนึกถึงผลได้และผลเสียจากเล่ห์และกลโกงนั้นๆเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะคะเล่ห์และกล ทำอะไรเราได้เลยค่ะทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมค่ะติดตามชมรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้และ
คุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลและคำถามกฎหมายให้อาจารย์ประมาณช่วยตอบในรายการ หากได้รับเลือกทางรายการจะจัดส่งกรมธรรม์ประกันภัยในโครงการประกันลุ้นล้านที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมกับบริษัทสยามซิตี้ประกันภัยโดยจะให้ความคุ้มครองสูงสุด โดยจะมีแจกให้10กรมธรรม์ส่งมาได้ทาง Facebook รายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม
สำหรับ ขายของอย่างอื่นนะคะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับคุณทุกวินาทีไม่ใช่ว่าในขณะที่คุณอยู่คนเดียวหรือว่า2-3คนก็ตามถ้าเขาคิดจะมาเอาเขามีวิธีการที่จะมาหลอกเราสารพัดคืออยากจะให้ระวังแล้วก็อย่าไว้ใจใครอย่าหลงเชื่อใครอย่าคิดว่าแบบ คุยหรือปฏิเสธบ้างอะไรที่มันจะไม่ทันเวลาหรือว่าเขารีบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย